จะบอกว่ามันเป็นปัญหามากๆเลย เพราะน้ำตาลปี๊บที่เราซื้อที่ต่างประเทศเนี่ย มันจะแข็งมาก แล้วพอจะมาใช้จริงๆมันใช้ไม่ได้ สวัสดีค่ะ แม่บ้านเข้าครัวแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูบิ๊กก็เอาน้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บคืออยู่สวีเดนน่ะ น้ำตาลน่ะ มันก็ซื้อมาเป็นปึกแบบเหมือนตามร้านจีนร้านอะไรเนาะ ซื้อมาเป็นแล้วมันเป็นปึกแข็งแบบนี้ มันทำอะไรไม่ได้เลย เห็นร่องรอยกันนี่ไหมคะ ฟังเสียงดู แข็งมาก YouTube นะคะ มีคนเขาบอกว่าให้เอาแช่น้ำแล้วก็ไปใส่เวฟ มันจะช่วยได้ ก็เลยไปเอาน้ำมาค่ะนะคะน้ำมาแล้วก็จับนี้ใส่แช่ลงไปนะคะ อ่า ให้ท่วม อ่า ดูนะคะ ก็จับเวลา สิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปใส่เวฟอีกทีนึง คนเขาเอาไปใส่ครกแล้วก็ไปตำแล้วก็ ยาก มันยาก ก็เลยจะลองวิธีนี้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกับคุณวินะคะว่าใช้ได้หรือเปล่านะคะ ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพราะว่าอันนี้ก้อนใหญ่ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนใส่ภาชนะอื่นนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำไปเล็กน้อย แล้วก็เอาไปเวฟนะคะ ก็ เวฟทีละ สอง นาที สาม นาที แล้วก็ค่อยมาลองเอาส้อมนะคะ กดดูนะคะ ละลายดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เพราะว่า อันนี้ดูตาม YouTube นะคะ เขาบอกเขาเขาก็ให้คอยเช็ค เพราะว่าน้ำตาลเนาะ เวลาเราไปใส่ไมโครเวฟนานอ่ะ บางทีมันจะไหม้ได้ เขาก็ให้ หมั่นเช็คก็ เอ่อ เมื่อกี้นี้ที่ทำมาทั้งหมดก็คือประมาณ สอง นาทีกว่านะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำตาล เอ่อ ถุงใหญ่นะคะ ถุงใหญ่มากเลย เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีนั่น อันนี้ อันนี้ อันนี้ออกจากเวฟนะคะ อันนี้ยังร้อนอยู่เลยนะคะ แล้วก็ลองใช้ส้อมนะคะ กดกดดูนะคะ ว่า เอ้ย มันได้ไหมละลาย เอาล่ะ อันนี้ก็เริ่มจะเนียนขึ้นแล้วนะคะ ก็ มีติดนิดหน่อยนะคะ ก็เราต้องทำให้มันละเอียดเลยดีกว่านะคะ จริงๆครูวิมองว่าถ้าใครมีไอ้ที่แบบว่าปั่นผสมอาหารก็น่าจะได้นะ ก็มันจะได้เนียนเนาะ
มันจะได้เนียน
เมื่อกี้ทำไปแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่ามันก็ยังมีเล็กๆน้อยๆติดอยู่อย่างเงี้ยอยู่นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องเอามาใส่เครื่องปั่นสักนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวจะเทใส่โหลเลยนะคะ มันอยู่ในโหลแล้วนะคะ แล้วก็โหลนี้ก็คืออ่าเท่าที่ดูตาม YouTube มานะคะ เขาก็บอกว่าใส่ร้อนๆนี่ได้เลย แล้วก็รอพักให้เย็น แล้วก็ไว้ในอุณหภูมิปกติในห้องนะคะ ก็ อ่าจากที่เมื่อวานทำเอาน้ำตาลเอาน้ำตาลปี๊บที่เป็นปึกแข็งๆนะคะ ไปละลายในไมโครเวฟ ก็อันนี้เราก็เลยลองเอาไว้ในครัวนะคะ ในอุณหภูมิปกตินะคะ ก็คือไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ เพื่อเราอยากจะรู้ว่ามันจะนิ่มไหมนะคะ เรามาดูกันค่ะ อันนี้ค้างไปหนึ่งคืนแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็คือตักใช้งานได้นะคะ ดูเลยค่ะ โอเคเลยนะ แบบนี้ดีเลยค่ะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้นะคะที่ ซื้อน้ำตาลปี๊บมาที่มันมันจะเป็นปึกแข็งๆเนาะ แล้วก็ใช้ไม่ได้ก็ลองใช้แบบเออ เอามาตำบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย หรือทิ้งก็มีเยอะนะคะ คราวนี้รู้วิธีแล้ว
นี่ค่ะชีวิตที่ประเทศสวีเดนของครูบี่บี๋นะคะ ก็เราก็ซื้อของอะไรที่เป็นอาหารไทยที่เราอยากได้เนาะ มันก็มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์หรือ ดีเหมือนในในประเทศไทยนะ แม้จะเป็นยี่ห้อนี้จะเป็นยี่ห้อของไทยก็ตาม ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden นะคะ นอกจากสอนภาษาสวีเดนแล้วครูบีก็จะพยายามหาอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับประเทศสวีเดนนะคะ เป็นวัฒนธรรมหรืออะไรเนี่ยเอามานะคะมาแบ่งปันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ